สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องยามมื้อเช้า นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนนี่โอ้โห พายุโหมกระหน่ำพี่น้องเวทีสะเทือนเลยพี่น้องเกือบเกือบพี่น้อง ได้กับผ่านพ้นไปโดยดีพี่น้อง เมื่อคืนนี่เปียกไอ้เหาะเลยครับพี่น้อง พวกผมเปียกไอ้เหาะเลย พากันดึงพากันมัดไว้เลยพี่น้องนี่ตึงไว้เลยพี่น้องเนาะ คาดว่าบ่มื้อนี้กับมื้ออื่นพี่น้องยามมื้อเช้าน่ะสิได้เก็บเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่งทางผู้ใหญ่ก่อนว่าจังไดเนาะ เมื่อคืนนี่โดดไผโดดมันเลยพี่น้อง กับบ่มีหยังครับพี่น้อง ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ขอบคุณปู่ขอบคุณนะผู้เพิ่นปกป้องดูแลรักษาวงเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณปู่ ดีครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่โอ้ย ตกอย่างรุนแรงเลยพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝนบ่มบ่มบุมบั่มโอ้ย ภาวนาครับพี่น้องภาวนาไหวทั้งไหวทั้งนบพี่น้องบอยกับจุดธูปจุดหยัง ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีพี่น้อง นี่ครับ เหตุการณ์ ทีมงานกับผมดีใจนั่นหนึ่งพี่น้อง ดีใจน้ำทีมงานผมครับบ่ทีมบ่ป้าพี่น้อง แล่นมาซอยกันพี่น้อง แล่นมาดึงมาตึงโอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นไงกินข้าวไป
แล้วยังมันกินข้าวเที่ยง
เมื่อคืนนี่แล่นมานำกันบ่
บ่ได้มาแต่ผมอยู่นี่อยู่
ฮะ
เรา ผมอยู่นี่บัดนี้นี่ มันกับบ่มีหยังนะมันบ่แห้งนะมันฝนแป๊บเดียว
บา ตอนตอนดึกๆไหมเจ้าเจ้าเมื่อเจ้าไปนอนแล้วบ่
โอ้ยบ่ตอนนึกดึกบ่ได้มาแล้ว
โหตอนลมแห้งๆนะ
บ่
โอ้โหนี่มึงที่น่ะ
มัน แต่ว่าตอนตอนดึกแล้วผมหลับดีซั่น
โยกได้แล้ว เกือบได้แล้วเอากระบอกเป็นหยังบ่ว่ากันเพราะว่าทีมงานเขาก็มาซอยกันหลายอยู่
ก็นั่งนั่งภาวนาอยู่โอ้ย วนลมอย่างแห้งเด้อว่าจ๋อว่าซั่นว่า
นี่ครับพี่น้องเอาบ่เป็นหยังก็ถือว่าผ่านทดสอบไปพี่น้องบททดสอบผ่านไป เดี๋ยวจังไหนก็จะคุยกันอีกรอบหนึ่งเอากินข้าวกินน้ำไปเนาะทีมงานเราอยู่ไสล่ะ
พูดล่ะอยู่หม้องเพิ่นเคยอยู่กัน
อืมนี่ครับพี่น้อง โอ้ ถามไทยกันพี่น้อง โอ้ย พากันนอนเต็มอยู่นี่ตอนนี้ ว้าย คือพากันนอนคักแต่บ่เคยนอนเตี่ย เป็นไงเมื่อคืนนี่ แล่นมาทำกันบ่เปียกบ่ เปียกบ่เจ้าได้มาบ่ โอ้ย เมื่อคืนนี่ว่าแม่นนั่น สอบไง ลมทั้งลมทั้งฝนโอ้ย เอาเอากินข้าวกินน้ำแล้วบ่ โอ้ย พ่อใหญ่สนอย่าหากนมาบ่ เมื่อคืนนี่ไปน้ำกันบ่ เมื่อคืนนี่แลนไปน้ำกันบ่ โอ้ยไปจังไหน เกลือพอดีเราสอบไงเนาะ จนโยกไหม ใครเดี๋ยวเอาท่านพี่น้อง มื่อนี้ก่อนสิสอบถามเพิ่นว่าสิเก็บหรือบ่เก็บได้สิจัดการตอนบ่ายนี่ดูตามเบิ่งก่อน โอ้ยพี่น้องเมื่อคืนนี่สอบง่ายคักลม ทั้งลมทั้งฝน ข่อยจนลอยข่อยลอยเมื่อตอนนี้ข่อย ข่อยห้องแล้วอาจารย์ทีอาจารย์โดดโดด เอ้ยคือยามฟังเล่ากับธรรมดาเพิ่นก็ห่วงของห่วงอย่างเนาะ โอ้ยเอาบ่เป็นหยังถือว่าผ่านไป ปูมันก็ซอย เออของเพิ่นล่มบ่ อ๋อเป็นกำลังใจเพิ่นเนาะของเพิ่นล่มติ ล่มอีกแล้ว เพราะว่ามันอยู่ข้างนอกเนาะมันหลับเนาะ
มันก็ ตั้งมันไม่ถามไม่อย่างมันน่าจะลงเร็วขนาดนั้น ก็ยังไม่ได้ยึดดี
เพิ่นอาจเพิ่นอาจสิบ่ได้เอาถ้าเบิ่งเอาบ่เป็นหยังถือว่าให้กำลังใจกันไป เอาสู้ๆกันไป โพสเป็นไงบ้างเมื่อคืนนี้ เป็นไงบ้างเปียกไหม
ได้อยู่พี่เมื่อคืน
นี่พี่น้องทหารพรานเฮายังอยู่กับผมไม่ได้พี่น้อง
คืนวิ่งวิ่งแทบเอาไม่ทันเหมือนกัน
เออ
ลมแรงมากเลย
เออ ยังอยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิมครับ
ไม่ได้หลอยไปนะ
ไม่ไม่
ไม่ได้วิ่งกับเขานะเมื่อวานเนี้ย นึกว่าเองวิ่งไล่หยอกกัน
ไม่ไม่กินข้าวกันอยู่
โอ้ย เป็นทหารพรานเรามีวุฒิภาวะอยู่แล้วแหละเราโน่นเนี่ยทุกคนแต่ละคนเรามีวุฒิภาวะ เรื่องอารมณ์อะไรเราก็มีแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องแยกแยะเนาะ
ครับ
ตอนนี้เห็นบ่เก็บแรงไว้นี้ดีกว่าเนี่ย
นี่แหละงานกัน
เมื่อคืนนี้ซ้อมใหญ่ก็ไม่บอกกันโอ้ย ซ้อมใหญ่ก็ไม่บอกกันพวกพวกม่วงบักแตง
เออ
แล้วคนน้อยอ่ะ คนน้อยอ่ะ
น้อย
ไม่คนน้อยไปไหน
อ่า
คนครึ่งอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงแล้ว
นั่นนั่นนอนอยู่นะ
โอ้ยไอ้อ้วนอ่ะ อ้วนไม่สบายเหรอ นางมียาไหม โอ้ยเป็นไตตนฮะ เอาไปอ้วนหาหากะมาเตี๋ย จะมาตอนไหน
ออกจากบ้านแปดโมงครึ่ง
คอยดูว่าจะลักเมื่อแล้ว
เจ้าของ
เจ้าพอยู่เหตุการณ์ นานาจิตตังเห็นว่าล่ะเนี่ยนี่ตัวการเนี่ย
อีหยังอีก
นี่ตัวการเนี่ยตัวเชื่อมเนี่ยนี่ตัวเชื่อมเนี่ย
ขอร้องนะคะ
เมื่อคืนนี่แลนน้ำเขาบ่
แน่นเถอะ
ตอนลมพัดแง่งนะแล้วสลบ
โอ้ยไม่มาได้เนาะอยู่พุ่นอยู่เดินพุ่นอยู่ห้องพุ่นถ้าไปก็ได้ย่างเมีย
ก็บ่บอกบ่กล่าวกันไหมให้เขามาส่งกันได้ตัวบ่ยากได้เขาบ่มันแรงน้ำใจปานนั้นดอกคนไทยนั่น
บ่แต่ว่าตอนเมียไม่ส่งอยู่แต่ว่า ตอนเที่ยงย่างเอาก็ได้ย่างเล่นๆแต่ว่ามันหอดอยู่ประมาณชั่วโมงหนึงอยู่แหละ
โอ้ยเมื่อคืนเจ้ายุ่งเขาวะ ว่าเป็นสอบใหญ่นะครับ โอ้ย ปวดพวกม่วบักแตง ตายตายพี่น้องป้องไป
มันยังอีกเรื่องมือพายุมาอีกอีกหนึ่งสองมืออีกสองมือ
อืมผ้าอย่างกระซางดอก ตอนนี้สิผ้าเก็บแล้วมันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิคุยกันก่อน
เนาะ
อยากจะเก็บให้มันสวงเตี๋ย
แม่นแล้วมันก็บ่สวงหรอกมันอยู่สิเนาะพายุ
<laughs>
พายุมาสิเรื่อยๆเนาะสองมือหรอก
เออ
ฮะ
เออ พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากมากิน
แต่ว่าเพชรลำเพิ่นเมื่อคืนนี่อาญากองเอาเนาะ
เออร่วมกันแล้ว
ลงเลยซ้อมแล้วพอดี
ผู้ใดอยากมากก็มาได้พี่น้องได้ก๋วยเตี๋ยวไก่ได้พี่น้อง เนี่ย มาซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำซอยเจซอยหยังพวกนั้นนี่พวกผมก็พอได้อาศัยน้ำเพิ่นเนี่ยอยู่ได้เศร้า โอ้เพิ่นว่าเวทีพี่ลำเพิ่นถล่มบ่
ถล่มแล้วเนาะถล่ม
บ่
ลงมาเลยนั่งร้านผู้ใหญ่บ้านลงมาซองมึง้โบ้ยเบิ่งบ่ได้เลย
โอ
แบบว่าทำหวดลงเลยอ่ะ
มันปีนลงเลยเด้
แสดงว่าล่มแห้งหรือ
เบิ่งในคลิปเพิ่น ลงแฮง
อ๋อหายร่างใจกันพี่น้อง
แม่งครับ
นี่
เอาพูดหน่อยๆนึงมาใส่เกิบเน่าแท้
เอ้าถอดไว้คนจังยานหัวยักษ์บ่
<laughs>
เขาสิขึ้นไปปาดต้องเขากูทำอีกตัวคนจำได้เขาสิว่า
โอ้ย เป็นไงมาขึ้นเนี่ยมันดึงน้ำเขาบ่
บ่ได้มาครับ
เจ้านอนหรอบ่สุเจ้านอนหรอบ่
นอนหลับก่อนครับขึ้นจอตั้งอะไรเสร็จผมก็
อื
ง่วงนอนก็เลยผมนอนผมก็เผลอหลับไปเลยบัดนี้มีไฟปลุกเลย
ม ว่า จุมเจ้าบ่ ออกได้กลุ่มเจ้าเจ้าได้เขาได้กลุ่มบ่
บ่ยังบ่ได้เข้า
เดี๋ยวดึงเขาเดี๋ยวดึงเอาเป็นหมู่กันดึงเขาในกลุ่มนั่นน่ะ เป็นหมู่ในเฟซกันนะดึงเขาได้
เดี๋ยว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 เฮ็ดให้อยู่
กูแน่
ไปไปเป็นหมู่กันดึงได้เธอเจ้าแจกเงินล้านบ่ได้ของเขาเด้
เอาเฮ็ดได้นี่ แม่
เอาจากพี่มูลเขาจะตีคนน้อย
ว้ายคนอยากสู้โดดเดี่ยวโดดได้เลยคนเฮาก็ได้
มันไม่มีไหมครบได้เนี่ย
ปาดคนหน้าตาดีก็ดอกบุบๆจังได๋
นี่ครับพี่น้องเอา เอาให้แรงใจกันพี่น้องเอา นี่ครับพี่น้อง เอาคลิปพี่น้องนี่ครับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้พี่น้องคลิปหน้าจะพอไหมเบื้องแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอบคุณนั่นปู่ขอบคุณยาเด้อที่คนดูแลปกป้องรักษาเมื่อคืนนี่ครับพี่น้องโอ้ยสาธุอนุโมทามิพี่น้องเอา แล้วก็ให้กำลังใจทีมงานผมนะครับพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ